เสียงเชียร์ดังกระหึ่มไปทั่วสนามตั้งแต่วินาทีแรกที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกม นี่คือค่ำคืนที่ไม่มีใครในโลกฟุตบอลหญิงคาดคิดมาก่อน ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยต้องเผชิญหน้ากับยักษ์ใหญ่จากอเมริกาใต้ ทีมชาติบราซิลทีมที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับโลก เทคนิคแพรวๆและประสบการณ์ในเวทีใหญ่แต่ในคืนนี้ทุกอย่างกำลังจะถูกเขียนขึ้นใหม่ด้วยหัวใจของนักสู้จากแผ่นดินสยาม นักเตะสาวไทยยืนเรียงแถวด้วยสายตาที่แน่วแน่ ไม่มีความกลัวไม่มีความลังเลมีเพียงความศรัทธาในการแอร์และการเสียงเพลงชาติไทยดังก้องสะท้อนถึงความหวังของแฟนบอลทั้งประเทศ เกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่มันคือศักดิ์ศรีคือการพิสูจน์ว่าฟุตบอลหญิงไทยสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ เริ่มเกมมาเพียงไม่กี่นาทีไทยเปิดเกมรุกทันทีด้วยความเร็วจากริมเส้น การต่อบอลสั้นที่แม่นยำทำให้แนวรับบราซิลเริ่มสับสน นาทีที่ 5 ความมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นบอลถูกแทงทะลุช่องอย่างเฉียบคม ก่อนที่กองหน้าสาวไทยจะหลุดเดี่ยวและยิงผ่านผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างเฉียบขาด ประตูแรกของเกมทำให้ทั้งสนามแทบถล่ม เสียงเฮดังสนั่นนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือผลจากการเตรียมตัวและความกล้า บราซิลพยายามตั้งเกมใหม่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการครองบอล แต่ทุกครั้งที่พวกเธอพยายามบุก แนวรับไทยก็ยืนตำแหน่งอย่างมีวินัย เข้าสกัดอย่างเด็ดขาดนาทีที่ 12 ไทยสวนกลับอีกครั้งบอลยาวจากแดนหลังถูกพักอย่างสวยงาม ก่อนจ่ายต่อให้เพื่อนร่วมทีมยิงเข้าไปเป็นประตูที่ 2 สกอร์ขยับเป็น 2-0 ความมั่นใจของนักเตะไทยเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ เกมดำเนินไปอย่างดุเดือดบราซิลเริ่มเร่งจังหวะและสามารถยิงตีไข่แตกได้1ประตู แต่แทนที่ไทยจะถอยตั้งรับพวกเธอกลับเล่นด้วยความกล้าหาญมากขึ้น นาทีที่ 20 ไทยได้ลูกเตะมุมบอลเปิดเข้ามาอย่างแม่นยำกองหลังไทยโหม่งเต็มศีรษะบอลพุ่งเสียบตาข่ายแบบไม่ต้องสงสัย 3-1 เสียงเฮดังก้องไปทั่วประเทศ หลังจากนั้นเกมเหมือนจะเป็นของไทยทั้งหมด การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลการช่วยกันไล่เพรสซิ่งทำให้บราซิลเสียบอลบ่อยครั้งนาทีแล้วนาทีเล่าไทยยิงประตูเพิ่มอย่างต่อเนื่องจากหลากหลายรูปแบบ ทั้งการยิงไกลการเข้าทำเป็นทีมและลูกตั้งเตะครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ที่ไม่มีใครเชื่อ ไทยนำบราซิลถึง 7-1 ช่วงพักครึ่งนักเตะไทยไม่ได้แสดงอาการประมาทเลยแม้แต่น้อย พวกเธอรู้ดีว่านี่คือเกมที่ต้องรักษามาตรฐานและสมาธิให้สูงที่สุด ครึ่งหลังเริ่มขึ้นบราซิลพยายามฮึดสู้ยิงประตูเพิ่มได้อีกหนึ่งลูกแต่ทันทีที่ทำได้ไทยก็ตอบโต้กลับอย่างรวดเร็วประตูแล้วประตูเล่าเหมือนพายุที่ถาโถม นาทีที่ 55 การเข้าทำที่สวยงามที่สุดของเกมเกิดขึ้น การต่อบอลหนึ่งจังหวะต่อกันยาวตั้งแต่แดนหลังจนถึงหน้าประตู ก่อนจบสกอร์อย่างเยือกเย็นนี่คือฟุตบอลที่สวยงามนี่คือฟุตบอลของทีมที่เชื่อใจกันอย่างแท้จริง สกอร์ขยับขึ้นเรื่อยๆแฟนบอลเริ่มนับจำนวนประตูด้วยความตื่นเต้น นักเตะไทยยังคงเล่นด้วยหัวใจไม่หยุดไม่ผ่อนเกมนาทีที่ 70 ลูกยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษพุ่งเสียบสามเหลี่ยมอย่างงดงาม ผู้รักษาประตูบราซิลได้แต่ยืนมอง สกอร์กลายเป็น 12-2 ช่วงท้ายเกมแม้ร่างกายจะอ่อนล้าแต่นักเตะไทยยังคงวิ่งไล่กดดันแอร์ละเล่นเพื่อกันแอร์ละกันนาทีสุดท้ายขององค์การแข่งขันไทยได้ประตูปิดท้ายจากจังหวะสวนกลับเร็ว บอลถูกส่งเข้าก้นตาข่ายเป็นประตูที่ 14 เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมกับสกอร์ที่กลายเป็นตำนาน ไทยชนะบราซิล 14-2 นักเตะไทยทรุดลงกับพื้นด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ พวกเธอโผเข้ากอดกันแฟนบอลร้องไห้ด้วยความปลาบปลื้ม นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือการประกาศศักดาของฟุตบอลหญิงไทยต่อสายตาทั้งโลก ค่ำคืนนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นเกมที่สอนให้โลกรู้ว่าหัวใจ ความสามัคคีและความเชื่อมั่นสามารถเอาชนะทุกอย่างได้นี่คือเรื่องราวแห่งความกล้าเรื่องราวของทีมที่ไม่ยอมแพ้ และนี่คือเรื่องราวที่ช่อง AutoWin จะไม่มีวันลืมเพราะนี่คือหนึ่งในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของฟุตบอลหญิงไทย